สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวพฤกษาท่ายางจะมาสาธิตวิธีการทำแกงหัวตาลค่ะ อาจารย์สุกัญญามีนาค่ะ และ
ผมกุ๊กพรกุ๊กประจำร้านครัวพฤกษานะครับ
ค่ะ
กุ๊กพรนะครับ
ค่ะ ในการทำแกงหัวตาลนะคะ ก็จะมีวัตถุดิบซึ่งเป็นสมุนไพรพื้นบ้าน แต่ก่อนพูดถึงสมุนไพรเราขอแนะนำ ลูกตาล เมืองเพชรเป็นเมืองที่มีลูกตาลมากระดับประเทศเลยนะคะ การที่เราจะทำแกงเมนูนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะผลของตาลเนี่ยต้นตาลอยู่สูงมาก ถือเป็นเมนูที่สูงและเป็นเมนูที่เป็นสูตรของชาววัง เนื่องจากจังหวัดเพชรบุรีเป็นจังหวัดที่มีถึงสี่พระมหากษัตริย์ที่มาประทับอยู่ที่นี่ค่ะ ในการที่เราจะได้แกงนี้มาเราจะต้องขึ้นไปปีนต้นตาลเอาเอาผลลูกตาลนี้มา แล้วก็เอาลูกตาลมาปอก เปลือกข้างบนก็ออกเนี่ยตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็เฉือนหัวตาลบางๆออกมาในกระบวนการเตรียมวัตถุดิบถือว่าค่อนข้างซับซ้อนมากพอสมควร เพราะโดยธรรมชาติเนื้อตาลเนี่ยเขาจะมีรสฝาดแล้วก็มีความขมอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเตรียมไม่เป็นอาจจะขมอาจจะฝาด ซึ่งในกระบวนการเตรียมวัตถุดิบก็จะมีขั้นตอนค่อนข้างเป็นเทคนิคพอสมควร พอเราหั่นบางๆสไลด์เรียบร้อยแล้ว บางบ้านก็เอาไปใส่น้ำเกลือ บางบ้านก็ใช้วิธีต้มด้วยส้มมะขาม ซึ่งตรงนี้เทคนิคมีหลากหลายใน ในการที่จะได้ที่มาของวัตถุดิบลูกตาลเอามาทำเป็นแกงหัวตาลที่อร่อยอร่อยได้ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของการปรุงแกงหัวตาลนะคะ เรามาดูว่าวัตถุดิบที่จะมาทำเป็นเครื่องแกงมีอะไรบ้าง เชิญเชฟพรค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นกระเทียมนะครับ หัวข่าครับ ตะไคร้ นะครับ พริกขี้หนูแห้ง กระชาย ครับ ก็
ผิวมะกรูด
ผิวมะกรูด นะครับแล้วก็กะปิ นะครับ ก็ทั้งหมดเนี้ยเราก็ เอามา
โขลกรวมกันเพื่อให้เป็นเครื่องแกง
โขลกรวมกัน ก็ใส่พอประมาณนะครับเพราะว่า ไม่ต้องเยอะเยอะมากนะพอได้หนึ่ง หนึ่งถ้วยสำหรับหนึ่งมื้ออย่างนี้นะครับ
ส่วนในเรื่องของพริกนะคะ แล้วแต่ว่าท่านไหนจะชอบเผ็ดแค่ไหนจะเป็นพริกแห้งพริกกะเหรี่ยงพริกแห้งพริกนกหรือจะเป็นพริกชี้ฟ้าแห้งอยู่ที่ว่าความชอบของการชอบเผ็ดร้อนแค่ไหนหรือชอบหอมแบบไหน เพราะว่าในการปรุงอาหารเราสามารถประยุกต์ได้หลากหลายอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน ส่วนเทคนิคการปรุงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะสาธิตสำหรับเทคนิคทั่วๆไปให้ดูนะคะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการเตรียมเครื่องแกงสำหรับแกงคั่วหัวตาลนะคะ ซึ่งก็ใส่เครื่องเทศอย่างที่บอกไปแล้วมีกระเทียมข่าตะไคร้ผิวมะกรูดกระชาย พอเข้ากันละเอียดแล้วก็เติมกะปิลงไปนิดหน่อย อันนี้คือเครื่องเครื่องแกงสำหรับทำแกงคั่วหัวตาล ในกระบวนการตำเครื่องแกงนะคะ ถ้าถามว่าเราตำสักกี่นาทีจริงๆแล้วคือตำตำให้แหลกแต่ไม่ต้องแหลกมากก็ได้ ความเร็วความไวขึ้นอยู่กับฝีมือการตำของแต่ละคนนะคะ บางบ้านอาจจะใช้เครื่องเครื่องปั่นช่วย แล้วก็มาตำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เครื่องหอมขึ้น สุดท้ายเบ็ดเสร็จพอเราพอเราตำแล้วหน้าตาเครื่องแกงก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูลำดับขั้นของการปรุงนะคะ ในกระบวนการปรุงเนี่ยเมื่อเราได้เครื่องแกงเมื่อสักครู่แล้ว วัตถุดิบที่จะเข้ามาประกอบการปรุงก็จะประกอบด้วย หัวกะทิ หางกะทิ ปลาทูย่าง ปลาทูย่างเนี่ยมันช่วยทำให้แกงคั่วของเราหอมนะคะ ซึ่งบางบางบ้านอาจจะเพิ่มเป็นหมูย่าง หรืออาจจะเป็นเนื้อย่าง อันนี้แล้วแต่ถนัด หรือบางบ้านก็อาจจะใส่ใส่กุ้งสดลงไปก็ได้ เรามาดูขั้นตอนการปรุงกันนะคะ อันดับแรกเราจะใช้หัวกะทิสักนิดนึง เพื่อใช้สำหรับรวน รวนเครื่องแกง หัวกะทิหน่อยหางกะทิหน่อยเพราะว่ามันจะข้นไป เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงลงไป ขั้นตอนนี้นะคะที่จะทำให้แกงของเราเนี่ยอร่อย นั่นหมายถึงต้องรวนเครื่องให้หอมก่อน ถ้าเราใจร้อนเครื่องยังไม่ทันหอม แกงของเราก็ออกมาจะแบบ ดูเหมือนไม่ถึงเครื่องนะคะ ในเทคนิคตอนที่เรารวนเครื่องนะคะ อันดับแรกเราก็จะได้กลิ่นกลิ่นหอมของเครื่อง ตอนนี้เรารวนเครื่องหอมแล้ว วิธีดูว่าหอมหรือยังนะคะ ดูว่า ข้างๆบ้านหรือข้างๆคนใกล้ๆเราเนี่ยเขาเริ่มจามแสดงว่ามันเริ่มหอมจริงๆเลย ถัดไปเราก็จะใส่หางกะทิ ลงไป หางกะทิลงไปเร่งไฟสักนิดนึง แล้วก็เริ่มใส่เนื้อปลาทู ใส่เนื้อปลาทูย่างที่เราย่างไว้ เวลาแกะนะคะ ระวังก้างนะคะ เนื่องจากปลาทูจะมีก้างเล็กๆ เพื่อความอร่อยในการรับประทานของเรา เราต้องแกะก้างออกให้หมด แก้งตรงกลาง ก้างตรงกลางตัวของปลาทูสำคัญค่ะ ติดคอนะคะ ระหว่างที่ปลาทูลงไปอยู่ในน้ำแกงให้เข้าเนื้อเราก็เริ่มปรุงรสค่ะ การปรุงแกงคั่วหัวตาลไม่มีอะไรมากเลยค่ะก็น้ำปลา อันนี้เราทำแค่ถ้วยเดียวสักสองช้อนพอนะคะ สิ่งสำคัญของเมืองเพชรเราค่ะน้ำตาลน้ำตาลโตนดเราต้องใช้น้ำตาลโตนดนะคะ เพราะน้ำตาลโตนดเนี่ยจะมีความหวานหอมละมุน เหมาะสำหรับทำอาหารคาวอาหารหวานหรือถ้าเกิดท่านไหนที่ชอบ ความหวานที่แหลมขึ้นนิดนึงอาจจะเติมด้วย น้ำตาลทรายนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือชอบเกลือเอาเกลือลงไปปรุงอีกนิดนึงก็จะช่วยเรื่องของความกลมกล่อมมากขึ้น เทคนิคการปรุงอาหารนะมันเป็นความชำนาญเรายิ่งฝึกเราก็ยิ่งชำนาญค่ะถัดไปพอน้ำแกงเราเริ่มเริ่มได้ที่ เราก็ใส่ พระเอกพระเอกของท้องเรื่องนะคะ หัวตาลอ่อนซึ่งเราผ่านการต้มเพื่อกำจัดความฝาดและความขมของเขาออกแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปในหม้อแกงของเราเลย ปริมาณก็อย่าให้มากเกินไปเอาให้แบบ เข้ากับน้ำแกงเราได้พอดีนะคะ ทีนี้เนื่องจากเมนูนี้เป็นเมนูแกงคั่วเวลาเราแกงเราต้องใจเย็นค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆจนรสเครื่องเทศหรือน้ำแกงก็เข้าไปในหัวตาล มันถึงจะเข้าไปในเนื้อแล้วเกิดความหอมและกลมกล่อมถ้าเราแกงปุ๊บเดือดแล้วยกเลยอาจจะไม่อร่อยเพราะว่าเครื่องเทศยังไม่ได้เข้าไปในเนื้อของหัวตาลนะคะ ปกติแกงคั่วเราใช้เวลา ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงก็ยังได้ เมื่อเขาได้ที่แล้ว สุดท้ายเราก็จะปิดท้ายด้วย หัวกะทิสด อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความหอมความมันความหวานของแกงนะคะ หอมจริงๆเลยอะหิวข้าวแล้ว เนี่ยค่ะเราจะใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆประมาณใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ค่ะตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเครื่องแกงก็เข้าไปในวัตถุดิบหัวตาลอร่อยของเราแล้ว เราก็เติมความหอมอีกนิดนึงด้วยใบมะกรูด หรือ ถ้าต้นตำรับจริงๆของเพชรบุรีเราสูตรโบราณเราใช้ใบส้มซ่านะคะซึ่งเดี๋ยวนี้หาซื้อยากมาก ถ้าทุกบ้านมีปลูกก็จะเป็นผลดีมากๆเลยค่ะตอนนี้แกงหัวตาลแสนอร่อยของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใกล้ถึงเวลาจะชิมและความอร่อยของเรา หอมกลุ่นเลยนะคะหอมเครื่องแกง หอมปลาทูย่าง บางบ้านถ้าใส่หมูย่างลงไปก็ ยิ่งอร่อยอร่อยเข้าไปใหญ่ หรือใครไม่ทานหมูก็ใส่กุ้งสดได้ค่ะ เพื่อให้ความสวยงามอีกนิดนึงเราก็จะโรยด้วยใบมะกรูดซอยก็ได้นะคะโทษค่ะ เป็นการตกแต่ง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สำหรับวันนี้เมนูแกงหัวตาลแสนอร่อยของจังหวัดเพชรบุรีจบแต่เพียงเท่านี้นะคะครัวพฤกษาท่ายางยินดีต้อนรับงานเลี้ยงงานแต่งงานสังสรรค์งานประชุมทุกอย่างค่ะติดต่อมานะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สาม สาม หก ค่ะอาจารย์สุกัญญามีนาค่ะและเชฟพรขอลาไปก่อนในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ